ช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงการถ่ายภาพภาพถ่ายแต่ละภาพนั้นล้วนซ่อนซึ่งความหมายไว้มากมายเลยนะครับทั้งในเรื่องของการบอกเล่าเรื่องราวในสิ่งที่ถูกถ่ายเป็นการบันทึกความทรงจำบันทึกกาลเวลาต่างๆครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่พลิกโฉมในการถ่ายภาพทำให้เราเห็นถึงความงามของรายละเอียดในมิติของการถ่ายภาพโบราณสถานและโบราณวัตถุของประเทศไทยท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพถ่ายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับอาจารย์สิงห์คมบริสุทธิ์กับตอนสะท้อนศิลป์ผ่านเลนส์ครับ
หากพูดถึงการถ่ายภาพที่แสดงให้เห็นถึงคุณค่าและความงามของศิลปะมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติแล้ว ผลงานของสิงห์คมบริสุทธิ์เจ้าของฉายาแม่ทัพชัตเตอร์กรมศิลปากรคงเป็นอีกหนึ่งชื่อที่ต้องถูกกล่าวขานถึงอย่างแน่นอน ด้วยใจรักและความใฝ่ฝันที่อยากจะศึกษาต่อในสาขาภาพถ่ายตั้งแต่วัยเด็ก เขาจึงตัดสินใจเลือกศึกษาการถ่ายภาพต่อที่วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพจนสำเร็จผล ด้วยความมุ่งมั่นและพลังศรัทธาในการถ่ายภาพนั้นจึงผลักดันให้นายสิงห์คมได้เข้ารับราชการในตำแหน่งช่างภาพของกรมศิลปากรในเวลาต่อมานั่นเอง ตลอดเวลาที่ได้ดำรงตำแหน่งในหน้าที่การงานเป็นระยะเวลากว่า สามสิบห้า ปี ด้วยมุมมองและประสบการณ์ผ่านเลนส์เขาได้มุ่งมั่นและทำหน้าที่ในการถ่ายภาพโบราณวัตถุอันล้ำค่าของประเทศให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งรัฐและเอกชนไว้มากมายอีกทั้งยังมีส่วนในการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพในรูปแบบต่างๆจนทำให้นักเรียนนักศึกษารวมทั้งประชาชนทั่วไปหันมาตื่นตัวและสนใจมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอีกด้วย การถ่ายภาพของเขาถือว่าเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยที่มีส่วนสำคัญในการบันทึกช่วงเวลาสำคัญเช่นการเฉลิมฉลองครบรอบ สองร้อย ปีกรุงรัตนโกสินทร์ตลอดจนภาพบันทึกผลงานฝีพระหัตถ์อีกด้วย
คุณผู้ชมครับและตอนนี้อาร์มก็อยู่กับอาจารย์สิงห์คมบริสุทธิ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาครับ สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับอยากรู้วิธีการทำงานของอาจารย์กว่าจะเป็นภาพอันทรงคุณค่าแต่ละภาพนะครับอาจารย์ทำงานยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้นะฮะพวกโบราณสถานก็ดีพวกโบราณวัตถุก็ดีที่อยู่ตามต่างจังหวัดมันมีคุณค่ามหาศาลแต่ว่าไม่มีการเผยแพร่ออกไปในยุคนั้นที่สมัยก่อนนี้กรมศิลปากรนี้จะพิมพ์หนังสือแค่เป็นเท็กซ์ธรรมดาไม่มีรูปภาพประกอบ
อืม อ๋อครับคือพูดง่ายๆว่ามันคือสมบัติชาตินะอาจารย์
นะครับ สมบัติชาติใช่ครับ
แต่ยังไม่มีใครเข้าไปเห็นมากขึ้นสักเท่าไหร่
ถูกต้องใช่ครับอาจารย์ก็มีความคิดว่าเราจะทำยังไงดี
ครับ
ก็เลยมีความคิดแต่อาจารย์ก็โชคดีในยุคนั้นได้ผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคือตอนนั้นท่านอธิบดีเดโชสุวรรณานนท์
ครับ
ซึ่งท่านเป็นมาเป็นอธิบดีกรมศิลปากร
อืม
และอาจารย์ก็ได้ทำหนังสือเล่มแรกคือหนังสือเรื่องนำชมกรุงรัตนโกสินทร์
อ๋อครับ
เป็นการเปลี่ยนแปลงหนังสือของกรมศิลปากรครั้งยิ่งใหญ่เลยที่จากหนังสือที่มีแต่ตัวหนังสือไม่มีภาพประกอบ
อ๋อครับ
หนังสือเล่มนั้นเป็นเล่มแรกที่กรมศิลปากรได้มีหนังสือที่เป็นมีภาพประกอบ
มีภาพประกอบเป็นเล่มแรก
เป็นเล่มแรกเลย
จากฝีมือการกดชัตเตอร์ของอาจารย์
ของอาจารย์ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมครับ ภาพถ่ายแต่ละภาพนอกจากจะใช้เป็นสื่อในการถ่ายทอดเรื่องราวและบอกถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ภายในภาพแล้วสำหรับนักถ่ายภาพที่ให้ความสำคัญของรายละเอียดด้านโบราณสถานและโบราณวัตถุเพื่อใช้ในการศึกษา ถือว่าเป็นงานที่สำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับการอนุรักษ์อีกด้วยครับ
ภาพที่บันทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โบราณวัตถุก็ดีโบราณสถานก็ดีนั้นทำให้คนสามารถเข้าถึงเรื่องราวได้โดยละเอียดถี่ถ้วนบางทีการเดินดูด้วยตาเปล่าเนี่ยรายละเอียดต่างๆเราอาจจะไม่สามารถจับจ้องลึกลงไปในความถี่ถ้วน ภาพถ่ายที่บันทึกไว้ก็สะท้อนด้วยทำหน้าที่ต่างๆเหล่านั้นภาพถ่ายเหล่านี้ครับทำให้เกิดแรงบันดาลใจทำให้เกิดความอยากรู้อยากศึกษาค้นคว้าต่อไปวันข้างหน้าถ้าหากว่ามีใครจะนำภาพเหล่านี้ไปเป็นหลักฐานในการอนุรักษ์ในการศึกษาก็สามารถทำได้โดยง่ายนะครับภาพถ่ายเมื่อ สามสิบ ปีก่อนปัจจุบันมันอาจจะไม่ดำรงอยู่แล้วก็ได้ในความเป็นจริงท่ามกลางดินฟ้าอากาศบ้านเรา สิ่งเหล่านี้มีคุณค่าทางวิชาการมากเหลือเกิน
ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอยู่ที่ไหนอาจารย์ตามไปทุกที่
ตามไปทุกที่มีทั้งหมดถ้าอาจารย์จำไม่ผิดก็น่าจะสี่สิบสี่แห่งทั่วประเทศ
โอ้โหครับ
นะครับ
นั่นคือ สี่สิบสี่ แห่งคุณผู้ชมแต่ละแห่งเนี่ยก็มีสมบัติชาติ
ถูกต้องครับ
ทุกชิ้นอาจารย์ต้องจัดการถ่าย
เพราะว่าปกติของพวกนี้ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ก็คือการจัดแสงธรรมดาบางชิ้นก็สวยอยู่ในตัวแต่บางชิ้นต้องสร้างแสงและเงาเพื่อให้เกิดมิติคนเห็นและเกิดความรักความหวงแหนในมรดกชาติอันนั้น
อาจารย์พูดถึงเรื่องการจัดแสงกับสถานที่
ครับ
นั่นแปลว่าต้องดูถึงแดดดูเวลาการถ่ายดูทุกอย่างดูมุมว่ามุมไหนจะสวยและเวลาไหนถ่ายถึงจะดี
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับคือการถ่ายรูปโบราณสถานเนี่ยช่วงเช้าก็ไม่น่าจะเกินสิบโมงเช้า
โอ้
ช่วงบ่ายก็น่าจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามโมงไปถึงช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนโบราณวัตถุต้องถ่ายทอดวิญญาณของช่างปั้นในสมัยโบราณช่างคือบรรพบุรุษเราที่ทำของชิ้นนี้ขึ้นมาเนี่ยว่า
ขนลุกครับอาจารย์
ว่าเขาถ่ายทอดมายังไง
ครับ
อย่างถ่ายเขาเรียกถ่ายทองสำริดสีออกมาหรือว่าถ่ายออกมาต้องให้ได้แสงเงาต้องให้ได้สีของวัตถุ
ครับ
เช่นมีสนิมแดงก็ต้องให้เห็นสนิมแดงสนิมเขียวก็ให้เห็นสนิมเขียว
สนิมเขียว ครับ
ถ่ายทองก็ต้องให้ออกเป็นทองบางทีถ้าถ่ายทองจัดแสงไม่ดีมันก็จะมืดก็จะดำก็กลายเป็นทองกระดำกระด่าง
จากทองกลายเป็นดำ
แต่ละรูปใช้เวลาถึงสามชั่วโมงหรือใหม่ๆเนี่ยบางทีรูปเดียวครึ่งวันหรือวันหนึ่งเลยตอนที่ที่เริ่มใหม่ๆนะ
ชิ้นหนึ่งนะครับอาจารย์ อย่างตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ถูกต้องครับ
ที่รวบรวมผลงานอาจารย์ไว้
ของ ฮะของเป็นมีทั้งโบราณสถานและโบราณวัตถุเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูอาจารย์เอาอันนี้โบราณสถานก่อนนี่ที่สุโขทัยวัดตะพังเงินสุโขทัยความงามของโบราณสถานเพื่อให้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ของสุโขทัยในสมัยยุคนั้นนั้นมันยิ่งใหญ่ยังไง
ผมยกยกตัวอย่างเลยก็ได้ครับอาจารย์ ขออนุญาตนะครับ ครับ อืม
จากแหล่งโบราณสถานอันนั้นแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้มีความสวยงามให้คนเห็นว่าเอ้ยรูปนี้สวยนะอยากเข้าไปดูอยากไปอ่านเรื่องราวว่าในสมัยสุโขทัยมันเป็นยังไงคืออาจารย์มีหน้าที่พาคนเข้าไปโดยใช้รูปถ่ายเป็นสื่อ
อืม อืมครับ
นี่ในแง่ของโบราณสถาน
ครับ
อันนี้ถ้าในแง่ของโบราณวัตถุ
ครับอาจารย์
อันนี้เป็นพระพุทธรูปคืออยู่ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยแสงเงาก็จะไม่อย่างนี้อาจารย์นำมาจัดใหม่ให้ข้างหลังมืดเพื่อจะเน้นให้พระพุทธรูปเนี่ยลอยออกมา
อืม จะเด่นเลยอาจารย์
ให้คนเห็นนะสวยว่าเป็นเป็นทองมันจะเด่นออกมา
ครับ
คนก็อยากจะรู้เอ้ยนี่เป็นพระพุทธรูปอะไรเนี่ยทำไมสวยอย่างนี้พอคนก็อ่านนะก็เราก็อธิบายคร่าวๆว่าพระพุทธรูปนี้เป็นพระรูปอะไร
อืม สมัยไหน
อย่างนี้ปางปางสมปางมามิชัยสมัยรัตนโกสินทร์
ครับ
อันนี้คนอยากจะศึกษาต่อก็เข้าไปดูของจริงในพิพิธภัณฑ์
อืม เข้าใจแล้วครับอาจารย์
เป้าหมายของอาจารย์คือต้องการเผยแพร่งานอันนี้เอ้ยไอ้นี่มรดกวัฒนธรรมของเรามันล้ำค่ามากน่าหวงแหนทำให้เด็กรุ่นใหม่หรือคนที่ทั่วไปที่ยังไม่เคยเห็นอยากจะเข้าไปดู
ครับ
พอไปดูแล้วเกิดความรักความศรัทธาในมรดกวัฒนธรรมอันมีค่าเหล่านี้
ครับ พูดง่ายๆคืออาจารย์ทำหน้าที่ให้คนเนี่ยเห็นภาพถ่ายของอาจารย์แล้ว อยากจะเข้าไปศึกษาต่อ
ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นโบราณสถานก็อยากจะรู้ว่ายิ่งใหญ่ยังไงที่มาที่ไปถึงได้รุ่งเรืองเรืองรองเหมือนกับภาพที่ได้เห็นนี้
ครับผม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเห็นถึงมิติของความชัดเจนของภาพ มันต้องเห็นถึงความยิ่งใหญ่ความสวยงาม
ครับ ครับครับ
โบราณวัตถุก็เช่นกัน
เช่นกัน
เห็นแล้วก็อยากจะเข้าไปศึกษาต่อว่าสวยงามยังไง
ครับ
อยากถามอาจารย์ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่หลังชัตเตอร์ หลังเลนส์มาก่อนอาจารย์
ครับ
อาจารย์มีหลักคิดยังไงครับ ที่จะแนะนำช่างภาพรุ่นน้องควรจะมีแนวคิดยังไงกับการทำงานครับ
อาจารย์ก็เชื่อว่าน้องๆทุกคนที่จบมาทั้งภาพรุ่นใหม่เนี่ยก็มีมุมมองเพราะมาเราก็ถูกเรียนมา คือหนึ่งมันต้องมี foreground มี subject มี background
ทฤษฎีเดียวกัน
แล้วก็ทฤษฎีเดียวกันแต่ว่าถ้ามันจะต้องเพิ่มขึ้นมา
ครับ
มันจะมีเรื่องของสีเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืมเป็นรายละเอียดต่างๆครับ
composition เรื่องเรื่องเรื่องเส้นสายเข้ามา composition เรื่องแสงเงาเข้ามา
ครับ
อะไรพวกนี้ถ้าน้องๆรุ่นใหม่มาพยายามศึกษาให้ได้ครบองค์ประกอบพวกนี้ ทุกคนก็สามารถที่พัฒนาการถ่ายรูปได้ดีออกมา
วันนี้ครับเราได้เรียนรู้วิธีการทำงานข้อคิดและที่สำคัญนะครับก็คือความรักแล้วก็ความใส่ใจลงไปในผลงานที่ได้ทำทุกชิ้นในแบบฉบับของอาจารย์ครับซึ่งต้องขอขอบพระคุณครับศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ภาพถ่ายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาจารย์สิงห์คมบริสุทธิ์ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
และสำหรับวันนี้ช่วงศิลปะแผ่นดินศิลปินแห่งชาติก็ได้หมดเวลาลงแล้วขอขอบคุณผู้ร่วมส่งเสริมศิลปะแผ่นดินเชิดชูศิลปินแห่งชาติกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมและกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมด้วยครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเช้าวันอาทิตย์ตะวันโด่ง เก้าโมงสิบนาทีสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ งานศิลปะวัฒนธรรมของชาติเป็นสิ่งมีค่าควรแก่ความภาคภูมิใจอย่างยิ่งจึงมุ่งมั่นพัฒนาการถ่ายภาพเพื่อต่อยอดมรดกศิลปะวัฒนธรรมให้ยั่งยืนบนผืนแผ่นดินไทย สิงคมบริสุทธิ์